สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะไปขายยางครับ วันนี้ยางราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้แล้วครับ วันนี้ก็ให้คุณลูกมาครับไม่ใช่คุณน้องละ นี่คุณพี่ครับคุณพี่คุณพี่ อันนี้ก็เป็นครอบครัวเดียวกันก็มีอยู่ มีอยู่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนคนกรีดคนกรีดครับ วันนี้ ไม่รู้ชื่ออะไรพี่คนนี้
ชื่ออะไรชื่ออะไรค่ะ
พี่ไรพี่ไรนะครับทุกคุณผู้ชม
ชื่ออะไร
อันนั้นก็เป็นลูกสาว
ลูกสาวลูกเขยนู่นหลานคนนู้น
ลูกสาวนั้นก็เสื้อแดงนั่นก็ หุ่นกระดารานะก็คือเป็น แต่งงานแล้ว <laughs> ลูกเขยลูกเขยลูกเขยนี่ก็พี่ผู้หญิงน้องๆลูกท่านมั้งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เขาจะให้ราคาเราเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชมไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับมาถึงหน้าร้านนะครับ เรามาต่อคลิปกันแล้วครับ คุณผู้ชม วันนี้คุณเจ๊ให้ คุณเจ๊ได้เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ อ๋อยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบพอดีคุณปางโทรมามานัด บอกให้คุณเจ๊ว่า ยี่สิบเจ็ดบาทกับยี่สิบตังค์ก็ ก็น่าวันนี้ราคาน่ารักดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูคุณน้องครับ คุณน้อง คุณน้อง ว่ายกยางไหวไหมคุณน้องครับ
เอาเลยสองขวดได้จะเลือกเอาเลย
เฮ้ยขอแปะกันดีละแปะ
ไม่ใช่เลยแบ่งให้เขา
แปะแปะกันเดี๋ยวพี่เอาใช้ดีละดีละเอาไหนก็ได้เอาเลยตามสบาย
ใช่
เครื่องดื่มครับคุณดื่มเครื่องดื่มให้คุณน้อง <laughs> คุณน้องชอบโฉม ดี ดีที่ให้ใส่ในตะกร้ามานะอย่างนั้นไม่มีกินแล้ว เออคุณชอบครับคุณพี่ผู้ชายชอบชอบเครื่องดื่ม พอดีผมลืมไว้ที่สวนครับพอดีติดรถคุณน้องมาเออโชคดีเลยรอดรอดไปชีวิตนี้ อุ้ยเดี๋ยวมาดูคุณน้องครับ ว่าจะไหวไหมคุณคุณผู้ชมมาดูครับ มาจากสั่งมาจากทาง ใต้ของประเทศไทยครับจังหวัดอะไรนะคุณน้อง
พัทลุงค่ะ
มาจาก คุณน้องผมนะครับแต่อาจจะเป็นคุณพี่ของผู้ท่านผู้ชมก็ได้นะครับมาจากพัทลุงครับ พัทลุงนี่ติดติดกับบ้านพี่ปางไหมพี่ปางพี่ปางไปแล้ว
แต่ติดกันของต่างจังหวัดตรังมันมันเป็นแดน
แต่มันเป็นชายแดนเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมาทุกขึ้นขึ้น
พัทลุง
มาด้วยกันเหรอ
ขึ้นเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
ของพี่เหยียดด้วย
มาดูคุณพี่จะลงครับ
เราอยู่เครือข่ายเดียวกันใช่ไหม
คุณพี่ผู้หญิงนะครับ
รวมทั้งนายก รวมกันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ของพี่เหยียดเลย นั่นเดี๋ยวตามหลังมา
จะลิ้นมันใช่ไหม
มาขึ้นรถแล้วอยู่ติดกันสวนนั้น
อ๋อ อ๋อ
นะ
ขึ้นอย่างนี้
มาครับมา
ไอ้งานหนักให้เราทำนะ เราทำงานเบา
<laughs> พอดีคุณพี่ผู้หญิงคุณน้องผู้หญิงนี่กรีดส่วนผมครับ น้องน้องปืนกลับบ้านแล้ว
ๆสาว
บ้าน
น้องบอกน้องปืนกลับบ้านแล้ว
จะซ้ายมา
อืม
ก็ไป แม่ก็เปิดร้านอาหาร
โอ้
อ้าว
สิบเจ็ด น้ำปุ่น
พูดได้
อืมเอาใส่
การการทำงานใน สวนยางก็เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ดูชีวิตการทำงานครับ
หวานเลย
<laughs> ว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ หนักมากครับ กระสอบหนึ่งก็เกือบสี่สิบหรือสามสิบโลคุณผู้ชม
เท่มีดผมกับน้อง
ก็เราปลูกแบบนู้นนะเย้
มีดอยู่ไหนอะ
โอ้ตายแล้วมีด
พูดหลายรอบ
ที่ไหนว่ามีด
เออ
มีดมีดพอดีของเราก็ไม่ได้เอามา
มีเนี่ยกะ
เออมีดเกี่ยวนี่ก็ได้เอาไม่เอานะ
เออ
พอดี
เป็นแต่กล้าเรา
ผูกกระสอบมาแน่นครับ เชือกฟาง
เอาศอกนี่เอาศอกเอา
เออได้แล้ว
ไม่อยู่จังหวัดน่านต้องหัดใช้ตอก
ตอกเหรอ
อ๋อ
อ๋อใช้ไม่เป็น
จะไม่เป็นครับตอกบางครั้งมันบางครั้งเรามันจะบาดมือได้ครับ
มันไม่มันไม่ถนัดนี่มันใช้ไม่ได้เลย
อืม เวลาตอนตอนตอนเราบิดครับตอกนี่บาดมือนะครับ
อ่า ไม่เราเราทกไปแล้วนี่นี่แกแกไม่ทก
อืม
เก็บหลายคนเหรอ
เก็บคนเดียว อ๋อเมื่อวานลูกสาวช่วย
จะแป๊บนึง
ได้ก็เขียนมาเนี่ย
กระสอบเท่าไหร่นะ
สามสิบแปด
อ๋อสามสิบครับคุณผู้ชม
สามสิบแปด
โอ้สามสิบแปดเกือบสี่สิบครับหนักเหมือนกันครับ
อันนี้กระสอบนี้เราชอบมันมันให้ตัวดีมันมันมันยืดด้วย
เรามันยืด
อ่าแบบนี้เลยดีแต่ว่าเรา
เดี๋ยว
เราไม่เย็บปากเดี๋ยวซื้อข้างหลังเรา
มันไม่เก็บน้ำ
เดี๋ยวคุณน้องจะให้ผมไปซื้อกระสอบปุ๋ยครับ
เย็บปากด้วย มันไม่เก็บน้ำนะ
ดีดีกันมันมันไม่เก็บน้ำถ้าเป็นกระสอบแบบนั้นนะสี
อ่า
น่า
เหลืองสีเขียวนั่นไหนเก็บ
อายุมันเก็บมันไม่เก็บน้ำไอ้
อืม
ต้องเจาะ
นู่นมันอมน้ำ
อืม
แต่ว่าคนขายก็ชอบคนซื้อก็ไม่ชอบ
ใช่
กระสอบสีฟ้าเนี่ยเนาะบางครั้งเราไปซื้อบางครั้งไม่ได้ครับสีฟ้ามันก็ได้สีขาวมา
ไอ้นี่ลูกละแปดบาทเราซื้อ
อ๋อซื้อเบอร์แพงหน่อยเนาะ
แปดดู
เราแปดบาทอ๋อ
แพงเหมือนกันเนาะ
ไม่ถูกแล้วนะไม่ถูกแล้ว
เบอร์แพง ฮะ
ไอ้รุ่นก่อนเราซื้อถูกบาท
หูมือปลาหัวอ๋อ
อ่ะปะเฉียนเลยครับใช้มีด คุณน้องมัดมาดีครับกลัวมันหล่นในรถนะ
มาไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อันนี้ อันนี้ต้องพัน
ยง
ก็คงเกือบเสร็จแล้วคุณผู้ชมเหลืออีกประมาณสัก สามกระสอบถุงปุ๋ยครับ
สาม สี่กระสอบ
ก็จะมีเกษตรกร เอารถ มาแล้วครับโอ้ยเกือบล้มกัน นั่นก็หลายกระสอบเหมือนกันครับโอ้โหมาครับ มารอ พอดีเรามาเช้าครับรอคิว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะได้ได้ตังค์ ได้เงินคนละกี่บาทนะครับเดี๋ยวผมต่อคลิปให้คุณผู้ชมนะครับ รู้สึกว่าน้ำไหลไหลเล็กน้อยครับพอพอจะล้างนิดหน่อยครับคุณผู้ชม
ตัดเสียเลย ตัดตั้งแต่ตอนแกเพื่อจะ ไปว่าจ่ามันเป็นตลาดไปกาดมันไม่จ่ายไปกาดไร มันไม่จ่ายบอกเราจะลาด
เย็บเมียตลาดเลยบอกเดียวแล้วเรื่องมันมันบ้าไม่เงี้ยเลย
นะ บอกเราจะลาดไหนนะ
ไม่รู้ไปทางไหน
คิดตนตัดตัวเองอยู่
มูด
แต่ว่าเราหวานได้ตั้งแต่จ้าเลยแกเลย
ที่ยัง ไม่ซื้อแล้วตอนนี้
ของพ่อ มันตัดตรงนั้นเลย
พวกขันตอนตายเดี๋ยวมั่ว
ใช่
ตัดดีไม่ได้ก็เราก็มีใจดารางั้นเราตัดแต่ช่วยที่ไม่ใช่สิบชั่วโมง ไอ้ถึงตรงกลางกับดาราก็ได้ตรงกลางกับดารามันได้ได้ละชั่วโมง ไม่ใช่เลยอย่างที่ได้ บอกนายกครับผม ไปแล้ว เมียน้อยแล้วได้ไงนะ
สองเราจัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เหลือรับ
จะมากมาตัวเองจะล่าตายโอ้ยเดี๋ยวนี้
ถูกละ
ใจเรากันว่าจะล่า
ไม่รู้ไปทางไหน
ฮะ
เราไม่ไม่ไม่ไปไหนใจไงเลย
ไม่รู้ไปทางไหน
ไอ้น้อยนี่ ส่งรถเป็นซัก ได้แล้วนะ
ไม่รู้ไปทางไหน
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ละเอียด เก็บไปกี่ใจบ้างเลย เยอะไหมมาวันนี้เหรอ
มาบ้านเหนมาเยอะไหม
ที่เอาแหนมมาไม่รู้ไอ้หนูมามาแค่แจกกัน แค่แค่มามาสี่แพ็ค แจกกันไปไม่ได้มาขาย สั่งได้โชว์นี่มันสั่งจะได้มาขายไง ไม่รู้พวกเดียวพวกเราไง
มาครับมา
โอ้โหคุณผู้ชม ขาโดนน้ำยางเหม็นเลยครับ น้ำไหลน้อยครับเดี๋ยวเราค่อยไปล้างที่สวนดีกว่าครับ
ไม่รู้ไปทางไหน หมดละ ทั้งหนึ่งกิโล
กดล้างมืออีกรอบครับเพราะว่าเหม็นมากครับเหม็นมาก
ไม่รู้ไปทางไหน
ล้างขา ล้างขากล้องครับไม่ได้ครับมันจะขึ้นรถเหม็นครับ
เลยนะว่าไม่ตายนึก
เออไม่ได้นึง
อันนี้ของนายกบุ้งเหรอเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมผู้ชมตายละตายละ
เออไปเยอะ
พอดีขาล้มครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่ากันใหม่ครับ เราไปกันวันนี้ได้เท่าไหร่คุณน้อง
ไม่เอาอ่าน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 สองเลย
วันนี้คุณน้องจะได้เงินเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเลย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 ไม่ไปในสวนนั่นเลยเว้ยบ้านเจ้าตรงนี้
โอ้คุณผู้ชม เราได้มา เจ็ดพันหกครับ เจ็ดพันหกเดี๋ยวเราไปแบ่งกันครับที่สวนครับเข้าไปสวนกันดีกว่า <laughs> ไปเจอกันที่สวน
ไม่ได้ไม่นอน
ตกลงจะเข้าไปสวนอีกไหม
ไม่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 เอาไปนี่บ้านเย้าอยู่ตรงนี้ปากทางนี่
ตามหนูตามหนูไป
ไม่ไม่ แบ่งแบ่งที่นี่ได้ไหม
เดี๋ยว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 จะตามคุณน้องไปที่บ้านพักครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคงจะลาท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ